เทปนี้นะคะ พี่ปุ๋ยก็จะขอเข้าสู่บทที่สอง เรื่องพันธะเคมีนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ย ทุกคนต้องรู้ก่อนว่าพันธะเคมีคืออะไร พันธะเคมีถ้าพูดตามหลักวิชาการแล้ว เขาหมายถึงแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอะตอม หรือเป็นแรงที่ยึดเหนี่ยวระหว่างไอออน หรือจะเป็นแรงระหว่างอนุภาคก็ได้นะคะ ซึ่งการที่มีแรงยึดเหนี่ยวเนี่ยมายึดเหนี่ยวอะตอมไอออนหรืออนุภาคเข้าหากัน มันทำให้สสารหรือธาตุเนี่ยรวมอยู่กันเป็นโมเลกุลโมเลกุลเดียวกัน ซึ่งในบทที่สองนี้นะคะ เราจะเรียนพันธะเคมีทั้งหมด สาม พันธะ ก็คือพันธะไอออนิก พันธะโควาเลนต์ แล้วก็พันธะโลหะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูขอมาสู่พันธะไอออนิกก่อนเนาะ พันธะแรกที่เราจะเรียนกันในเทปนี้นะคะ แล้วก็เทปต่อมาเนี่ยเดี๋ยวครูจะมาสอนพันธะโควาเลนต์ แล้วก็จบท้ายด้วยพันธะโลหะค่ะ ก่อนอื่นนะคะ มาทำความเข้าใจก่อนว่าพันธะไอออนิกคืออะไร พันธะไอออนิกเนี่ยเกิดจากการรวมตัวของธาตุโลหะ โลหะ แล้วก็อะโลหะ ถ้าสมมุติว่านักเรียนไปเปิดหนังสือเรียนวิชาเคมีนะคะ ของสสวทเนาะ หนูจะเห็นว่าหลังหน้าปกของหนังสือเนี่ย เขาจะมีตารางธาตุมาให้ แล้วเขาก็จะใส่สี ใส่สีเนี่ย โลหะก็จะเป็นสีเขียว มีสีเขียว สีฟ้า แล้วก็สีอะไรอีกเนี่ย ครูจำไม่ได้ แต่ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยจำอะโลหะตัวนี้อะโลหะเนี่ยที่ควรจำมีประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด ธาตุเอง ให้จำตัวนี้หน่อยนะคะ เพราะว่ามันน้อยอ่ะ ตารางธาตุมีเป็นร้อยอ่ะ อะโลหะมีแค่ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด ตัวเอง สิ่งที่ตัวที่ธาตุที่ครูอยากให้จำหลักๆเลยคือตัวแรก ตัวแรกเลยคือไฮโดรเจน จำเอาไว้นะคะว่าไฮโดรเจนเนี่ยเป็นอะโลหะ ไฮโดรเจนต่อ จำตัวต่อมาอีกหมู่สี่หมู่สี่ที่ต้องจำก็คือคาร์บอน คาร์บอนนะ หมู่สี่ หมู่ห้า หมู่ห้าติดจากคาร์บอนเลยคือไนโตรเจน ใต้ไนโตรเจนก็คือตัว P P ตัวนี้นะคะคือฟอสฟอรัสนะคะ ไม่ใช่โพแทสเซียมนะ P คือฟอสฟอรัส หมู่หก หมู่หกถัดมาติด N ถ้าใครจำตารางธาตุได้ก็จะรู้ว่า O แล้วก็ใต้ O คือ S กำมะถัน แล้วก็ S E S E ตัวเนี้ยครูไม่ค่อยเห็นเขามาออกข้อสอบเท่าไหร่เนาะ แต่ก็จำๆเอาไว้ก่อนแล้วกัน ต่อมาหมู่เจ็ด หมู่เจ็ดนี้ต้องจำได้ละ หมู่เจ็ดคือ F C L B R แล้วก็ไอโอดีน กี่ตัวเนี่ย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ครูขอ อ่ะ ครูขอสิบตัวก็ ตัวนี้ไม่ต้องก็ได้ ครูขอสิบตัว ไฮโดรเจนเนี่ยต้องรู้เป็นอะโลหะ คาร์บอนต้องรู้ N ต้องรู้ O ต้องรู้ F ต้องรู้ P S C L B R I เพราะฉะนั้นถ้าเธอเห็น เห็นธาตุอื่นในตารางธาตุ เช่น ตัวอะไรดี เอ่อ ที่นิยมมากเลย Na Na เนี่ย ต้องรู้ว่าเป็นโลหะหมู่หนึ่งด้วย Na มาจับกับ Cl เห็นปะ Cl ตัวนี้ Cl เป็นอะโลหะ ก็คือ Cl เห็นแค่นี้ปุ๊บ รู้เลยว่าตัวนี้คือโลหะ ตัวนี้คืออะโลหะ นี่คือพันธะไอออนิก โอเคนะคะ ทีนี้ทำไม ทำไม ทำไม แล้วประจุบวกประจุลบ ไม่ใช่ อ๋อ ก่อนพูดถึงประจุบวกประจุลบ บอกก่อนว่าทำไมคำว่าไอออนิกเนี่ย ไอออนิกมาจากคำว่าไอออน ไอออนคือประจุ เพราะฉะนั้นพันธะที่เกี่ยวข้องกับไอออนิก คือพันธะที่เกี่ยวข้องกับประจุ โดยดูตรงนี้ค่ะ ธาตุที่เป็นโลหะ โลหะ จะมีค่าพลังงาน ionization ionization คือค่า ไอ อี ไอ อี จะต่ำ พอ ไอ อี ต่ำ เขาจะเสียอิเล็กตรอนง่าย ครูอยากให้จำด้วยคำคำนี้ที่ครูชอบให้นักเรียนของครูจำ คือคำว่าโลหะ ใจดีค่ะ โลหะเป็นคนใจดี ชอบให้อิเล็กตรอน จุ๊บ อยากให้จำคำนี้ โลหะใจดีชอบให้อิเล็กตรอน เพราะฉะนั้นโลหะเสียอิเล็กตรอนง่าย จำง่ายๆเลย ส่วนธาตุที่เป็นอะโลหะ ไอ อี เขาสูงไง พอเขารับอิเล็กตรอน แล้วเขาก็จะกลายเป็นไอออนลบได้ง่ายกว่า สุดท้ายแล้วไอออนบวกไอออนลบก็จะรวมตัวกัน ก็กลายเป็นสารประกอบไอออนิกในที่สุดเลย โอเคนะคะ ทีนี้เราครูมีตัวอย่างให้ดู เช่น Na ถ้าหนูไม่รู้ว่า Na อยู่หมู่ไหน หนูจำตารางธาตุไม่ได้ค่ะครูขา อ่ะ ครูมีใบ้ให้ Na เนี่ย มีการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบ สอง แปด หนึ่ง ดูตรงนี้ค่ะ ครูรู้ได้ไงว่า สอง แปด หนึ่ง ครูจำได้ว่า Na เนี่ย มีจำนวนโปรตอนเท่ากับ สิบเอ็ด ในสภาวะที่เป็นกลาง เป็นกลางเห็นไหมคะ ไม่มีประจุบวก ไม่มีประจุลบบนหัว อิเล็กตรอนย่อมเท่ากับโปรตอน เพราะฉะนั้นครูก็มาจัดเรียงอิเล็กตรอนกลายเป็น สอง แปด หนึ่ง โอเคนะ อ่ะ ทวนทวน เลขหนึ่งตัวนี้บ่งบอกหมู่นะคะ เพราะฉะนั้น Na อยู่หมู่ หนึ่ง คาบอะไรนับ หนึ่ง สอง สาม คาบที่ สาม คำถาม question ถามว่า Na จะมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนครบ แปด ได้นั้น Na จะต้องเสียอิเล็กตรอนหรือรับอิเล็กตรอน ครูถามนิดนึง คำว่าเวเลนซ์อิเล็กตรอน คืออิเล็กตรอนชั้นนอกสุดใช่ไหมคะ เราต้องครบแปด ตามกฎออกเตตเนาะ ถ้าสมมุติเสียอิเล็กตรอน คือเสียตัวไหน เสียชั้นนอกสุดก่อน เสียทีละตัวเนาะ คือตัวนี้ ออกไปนะ หนึ่งตัว เสียหนึ่งตัวเสร็จจะเหลือ สอง แปด อ่ะ ครบ ครบแปด ถ้าเธอจะรับอิเล็กตรอน ถ้ารับ เธอต้องรับเข้ามาใส่ชั้นนี้เหมือนเดิม ต้องใส่ชั้นนี้ ใส่เท่าไหร่ ถึงจะครบแปด ก็ต้องใส่ถึง เจ็ด ตัวเลยค่ะ มันจะกลายเป็น สอง แปด แปด เธอคิดว่าเลือกอันนะ ระหว่างเสียหนึ่งตัวกับรับเจ็ดตัว เราเลือกเสียหนึ่งตัว ตัวนี้ ความจริงแล้วมันมีหลักการอธิบายทางเคมีนะคะ คือ เอ็น เอ เนี่ยเป็นโลหะ โลหะเนี่ยมีค่า ไอ อี เนี่ย ไอ อี เนี่ยต่ำ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเสียอิเล็กตรอนไปได้ง่ายกว่า แต่ครูจะให้ลูกศิษย์ครูจำอย่างนี้ อ่ะเรื่องเลยนะเธอ อันนี้ไม่ใช่หลักทางวิทยาศาสตร์นะคะ เป็นหลักที่ครูสอนลูกศิษย์ครูจำ ครูจะบอกว่าอ่ะเธอดู ระหว่างเสียไปหนึ่ง เสียไปหนึ่งตัวทีละตัว ทำแค่หนึ่งครั้ง กับรับมาเจ็ด คือรับมาเจ็ด เจ็ดตัว เธอต้องทำเจ็ดครั้ง เธอเลือกทำงานหนึ่งครั้งหรือเจ็ดครั้ง ลูกศิษย์บอกเลือกหนึ่งครั้งสิคะครู ขี้เกียจไง สุดท้ายเราก็เลยเลือกเสียอิเล็กตรอนไปหนึ่งตัว ถ้าเป็นหมู่สอง หมู่สอง หมู่สองเนี่ย เขาจัดเรียงอิเล็กตรอนสมมติอยู่คาบสามเหมือนกัน ก็จะกลายเป็น สอง แปด สอง ทั้งเรื่องคืออะไร ระหว่างรับ อ่ะ เสียสอง กับถ้ารับคือรับมาหก ครูเลือกเสียสอง หมู่สาม สอง แปด สาม เหมือนเดิมระหว่างเสียสามกับรับห้า ครูเลือกเสียสาม อ่ะ ถ้าหมู่ หมู่สี่ล่ะ สอง แปด สี่ อ้าว หมู่สี่ ระหว่างเสียสี่ รับสี่ ครูเลือกไม่ได้ ครูเลือกไม่ได้จริงๆ <laughs> ครูไม่รู้จะเลือกตัวไหน เพราะฉะนั้น หมู่สี่ ตัวนี้ตัวอย่างจะไม่ค่อยมีหรอกนะ เธอจะเห็นดู เขาจะไม่ค่อยเล่นกัน เขาจะเล่นเนี่ย หมู่หนึ่ง หมู่สอง หมู่สาม โอเคนะคะ อ่ะ มาดูตัวอย่าง หมู่ห้า หมู่หก หมู่เจ็ด ต่อดีกว่า ชุบ อ๋อ คลอรีน มีการจัด มีเลขอะตอม คือ สิบเจ็ด สิบเจ็ด จัดเรียงแบบไหน ถ้าจำได้จากวิดีโอเทปที่สองของครูนะคะ ก็จัดแบบ สอง แปด เจ็ด อ่ะ ถ้าจะเสียอิเล็กตรอนต้องเสียกี่ตัว เสียตัวเนี้ย เสียถึงเจ็ดตัว เจ็ด จุ๊บ ถ้ารับต้องรับกี่ตัว ถึงได้แปด ก็รับแค่หนึ่งตัว ถ้าเสียเจ็ดตัวจะกลายเป็นละ สอง แปด รับหนึ่งตัวกลายเป็น สอง แปด แปด ครูบอกแล้ว ทำงานเจ็ดครั้งกับทำงานหนึ่งครั้ง ครูเลือกทำงานหนึ่งครั้ง เห็นไหมคะ เห็นปะ วิธีนี้นะ คือเป็นวิธีวิธีที่ครูใช้จำอะเออแต่ถ้าถามเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ครูก็ยังไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมครูเลือกอย่างนี้ แต่ในมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์จริงๆนะ มันมีมันมีเรื่องเกี่ยวกับค่า ionization เนาะ ซึ่งเราเอาวิธีครูพักลักจำไปก่อน <laughs> จะได้ง่ายๆเนาะ โอเค ใครอยากมาเรียนละเอียดนะคะ ก็สมัครเรียนมาได้นะ กับฟิสิกส์เคมีโดยพี่โจแล้วก็พี่ปุ๋ย ทีนี้พอมีการเสียหรือรับอิเล็กตรอนไปแล้วเมื่อกี้ หนูจะเห็นว่าเมื่ออะตอมมีการเสียเวเลนซ์อิเล็กตรอนไป เสียเวเลนซ์อิเล็กตรอน เสียอิเล็กตรอนไป จะทำให้ในอะตอมมีจำนวนเสียอิเล็กตรอน เสียเวเลนซ์อิเล็กตรอนคือเสียอิเล็กตรอน เพราะฉะนั้นจะมีจำนวนโปรตอน มากกว่าจำนวนอิเล็กตรอน ซึ่งเรารู้แล้วว่าโปรตอนประจุเป็นบวก อิเล็กตรอนประจุเป็นลบ เพราะฉะนั้นเราเรียกว่าไอออนบวกค่ะ ครูยังไม่ค่อยชินกับปากกาแท่งใหม่แท่งเนี้ยที่พี่โจ้ซื้อมาเลยอะ ครูว่าเขียนยาก ไอออนบวก เห็นไหม ยาวเลยตัวเท่าหม้อแกง เช่น เช่น อ่ะ โซเดียม โซเดียม Na ชูเบี้ยวอีกต่างหาก Na ย้อนดูเมื่อกี้จำได้ไหมอ่ะ ขอแอบดูนิดนึงครูขาหนูแอบดูหน่อย จึ้งจึ้งจึ้ง Na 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 ดูตรงนี้จำได้ปะอ่ะ ไปไหนแล้วล่ะเมาส์ Na เสียอิเล็กตรอนไปกี่ตัว เลือกอันนี้ใช่ไหม เสียอิเล็กตรอนไปหนึ่งตัว เพราะฉะนั้น Na จะมีประจุบวกหนึ่ง ถ้าหมู่สอง หมู่สอง นี่หมู่สอง เสียอิเล็กตรอนสองตัว จะมีประจุบวกสอง หมู่สามก็บวกสาม โอเคนะ เวลาพูดถึงประจุเราก็จะพูดว่าบวกสอง บวกสาม แต่เวลาเราเขียนบนข้างขวายกกำลังข้างขวาของธาตุ เราจะเขียนสองบวกแล้วก็สามบวก โอเค มัน Na เท่าไหร่คะ บวกหนึ่งชุบ อ่ะ ขอ อู้ ขอโทษ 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 ใจร้อน ใจร้อน Na ก็กลายเป็น Na บวก อ่ะ แคลเซียม แคลเซียม แคลเซียมคือ Ca นะคะ Ca อยู่หมู่ไหนเนาะ Ca โอ้ ครูจำได้ Ca อยู่หมู่สอง มันประจุต้องกลายเป็น Ca สองบวก โอเคเนาะ อ่ะ เอาใหม่ ทีนี้ถ้าอะตอมที่ได้รับเวเลนซ์อิเล็กตรอนเพิ่ม เวเลนซ์อิเล็กตรอนคืออิเล็กตรอนเพิ่ม คุณรับอิเล็กตรอนเข้ามา คุณต้องมีอิเล็กตรอนมากกว่าโปรตอน จึงเป็นอะตอมมีประจุลบเรียกว่า ไอออนลบค่ะ เออ นี่เขียนได้พอดีบรรทัด เช่น คลอรีน ซี แอล กลายเป็นคลอไรด์ไอออน ซึ่งคลอรีนอยู่หมู่เจ็ด เวลาเสียอิเล็ก เวลารับอิเล็กตรอน รับไปแค่หนึ่งตัวจะครบแปด มัน ซี แอล จึงมีประจุลบค่ะ โอเคนะคะ อ่ะ ทีนี้พอไอออนมา ไอออนมาเกิดอะไรขึ้น โซเดียมไอออน โซเดียมคือ เอ็น เอ ประจุเป็นบวก คลอไรด์คือ ซี แอล ประจุเป็นลบ ถ้าไอออนบวกไอออนลบมารวมกัน เราจะได้สารประกอบตัวใหม่ เรียกว่าสารประกอบไอออนิก หลักการเขียนสารประกอบไอออนิกง่ายมากๆ ครูขอให้หนูจำแค่สองข้อของครู ข้อที่หนึ่งเขียนประจุบวกไว้หน้าประจุลบ เพราะประจุบวกคือ เอ็น เอ ใส่ เอ็น เอ ประจุลบคือ ซี แอล ใส่ ซี แอล จุ๊บ เสร็จยัง ยังไม่เสร็จ ข้อที่สอง ใช้หลักวิธีการคูณไขว้ คูณไขว้ไอออน เอาไอออนบวก มาใส่ไอออนลบ ไอออนลบมาใส่ไอออนบวก งงใช่ไหม มาดูตรงนี้ เอ็น เอ คูณไขว้ลากมาเลยค่ะ ชูบ ตรงนี้ ฟึบ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือเลขบวก บวกเท่าไหร่ บวกหนึ่ง ครูเลยใส่เลย ซี แอล เนี่ย ก็ห้อยเลขหนึ่ง เอาตรงนี้ ลบนี้ ไป คูณไขว้ใส่ตรง เอ็น เอ มัน เอ็น เอ ใส่เลขหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่ง เคมีไม่เขียน เคมีไม่เขียน เคมีจะเขียนสั้นๆว่า N A C L จบ ได้เป็นสารประกอบตัวใหม่ สารประกอบไอออนิกตัวนี้มีชื่อว่าโซเดียมคลอไรด์ โอเคนะคะ อ่ะ ทีนี้รู้แล้ว การเกิดประจุบวกประจุลบมายังไง ครูขอให้หนูดูตารางธาตุ นี่โห นั่งแทรกตารางจนปวดตาเลย ตารางธาตุเนี่ย ทวนเนาะ ตรงเนี้ยที่ครูทำช่องเล็กๆๆๆๆเอาไว้เนี่ย ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าหมู่ หนึ่ง เอ ตรงนี้คือ สอง เอ ฝั่งนี้ตรงนี้กลางๆทั้งหมดเรียกว่าธาตุกลุ่ม B ธาตุ transition ไม่ยุ่งนะ เราจะยังไม่ยุ่ง เราข้ามมาตรงนี้ ตรงนี้คือ สาม เอ สี่ เอ ห้า เอ หก เอ เจ็ด เอ และตรงนี้คือ แปด เอ โอเคนะ แปด เอ จบตรงนี้ อยากให้เธอจำไว้เลย จำตรงไหน ทำไมต้องจำ อยู่ตรงนี้ค่ะ หมู่หนึ่ง หมู่สองเนี่ย เป็นโลหะ ครูบอกแล้วว่าโลหะใจดีชอบให้อิเล็กตรอน พอให้อิเล็กตรอนแล้วจะมีประจุบวก เธอจำเลยว่าหมู่หนึ่ง ประจุบวกหนึ่ง หมู่สองบวกสอง หมู่สามบวกสาม หมู่สี่ไม่ต้องจำ แล้วย้อนกลับมาหมู่ห้าลบสาม หมู่หกลบสอง หมู่เจ็ดลบหนึ่ง หมู่แปดไม่ยุ่ง เพราะเขาครบกฎออกเตตแล้ว คือเวลเล็กตรอนตัวสุดท้ายเป็นเลขแปด เพราะฉะนั้นถ้าเธอเห็นหมู่หนึ่งนะ เธอเห็นหมู่หนึ่งขึ้นมาปุ๊บ เธอดูไว้เลยว่าประจุต้องเป็นบวกหนึ่ง เช่นหมู่หนึ่งตัวแรก เดี๋ยวครูขอเปลี่ยนสี ชุบ หมู่หนึ่งตัวแรกตัวนี้คือ แอล ไอ ลิเธียม อันลิเธียมเวลาทำปฏิกิริยากับใคร ลิเธียมต้องเป็นประจุ แอล ไอ บวก เห็นปะ โซเดียมตัวนี้เรารู้อยู่แล้ว ตัวที่สามคือโพแทสเซียม เห็นปะ เพราะฉะนั้นโพแทสเซียมเวลาทำยากับใครต้องเป็น K บวก โอเคไหมอ่ะหมู่สองตัวไหนที่คนต้องรู้คือ ซี เอ ออกข้อสอบบ่อย อัน ซี เอ ต้องเป็น ซี เอ ประจุสองบวก C ต้องตัวใหญ่อะเนี่ย ใหญ่ยัง <laughs> ไม่ค่อยถนัดปากกา โอเคนะ อ่ะหมู่สาม หมู่สาม หมู่สามตัวไหนออกข้อสอบบ่อยๆ ชอบออกมาก B กับ เอ แอล ทั้งหมดต้องเป็นประจุสามบวก โอ้โห ไม่ปากกา สามบวก โอเคนะ หมู่สี่ไม่ค่อยยุ่งเนาะ หมู่ห้า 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 เช่น N N แล้วก็ออกบ่อยคือ P มัน N ประจุเป็นสามลบ P ก็สามลบ หมู่หก โอ O ออกบ่อยมาก O สองลบ S ก็ออกบ่อย S สองลบ หมู่เจ็ด โอ้ หมู่เจ็ดนี้ตัวนี้ต้องจำเลยนะ ใครจำไม่ได้นะ หัวไปโขกข้างฝาก่อนเลยนะ F C L เดี๋ยวทำจริงนะ B R แล้วก็ I ตอนครูอยู่มต้นเนี่ย ครูจำได้แถวเดียวค่ะ หมู่เจ็ดค่ะ เออ ตู่จำไม่ค่อยได้ F ก็ลบ ซี แอล ลบ บี อาร์ ก็ลบ I ก็ลบ เห็นไหม เธอไม่ต้องแบบไปดูเลย โอ้ยต้องรับอิเล็กตรอนเท่าไหร่ เสียอิเล็กตรอนเท่าไหร่ จำไปเหอะ ครูพักรักจำ แหม เดี๋ยวเด็กบอกทำไมคุณครูต้องสอนให้จำอย่างเดียว ไม่ใช่ อะไรที่จำได้ก็จำไปเหอะ จำไม่ได้ก็ไม่ต้องจำ เออ มาทำแบบฝึกหัดกัน นี่เลย ครูมีประจุให้ อ๋อ ลืมลืมนิดนึง อยากจะบอกว่าเห็นตรงพวกอย่างนี้ไหม เอ็น โอ สาม ลบ พี โอ สี่ สอง ลบ อะไรพวกเนี้ย เอส โอ สี่ สอง ลบ อะไรพวกเนี้ย มีอยู่ในหนังสือเรียนวิชาเคมีของสสวท หน้าที่เท่าไหร่จำไม่ได้ แบ่งเป็นสองตารางแยกเลยอะ ขอร้องอะ ขอร้องกราบวิงวอนอ้อนวอนเลย ไปท่องมา เธอเห็น เอ็น โอ สาม เธอต้องรู้ทันทีว่าประจุเป็นลบหนึ่ง เอส โอ สี่ เธอต้องรู้ว่าคือสองลบ เพราะครูบอกให้เลยเธอเรียนยันมหาลัย เรียนจริงๆ ใครจำไม่ได้นะวันนี้นะ เธอยังมีเวลาจำอีกเยอะ ก่อนสอบ เอนทรานซ์ ต้องจำให้ เอ้ย ไม่ เอนทรานซ์ โอ้โห บอกอายุมากเลย ก่อนสอบ แอดมิชชั่น ต้องจำให้ได้ เพราะว่าคือไม่ต้องก่อนสอบ แอดมิชชั่น นะ ความจริงเธอควรจำแต่วันนี้ละ เพราะว่าเดี๋ยวตอนเธอเรียนเรื่องกฎเบส ปริมาณสารสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย เขาจะต้องให้เธอเขียนชื่อ เขาจะมาเป็นข้อสอบแบบ เขาจะไม่มีนะ โซเดียมคลอไรด์ ง่ายไป เออ เขาจะเป็นแบบ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ซัลเฟต ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ซัลไฟด์ อย่างเงี้ย ซึ่งทำให้เธอแบบ ถ้าเธอไม่รู้ เธอไม่รู้สัญลักษณ์ เธอไม่รู้ว่าเขียนยังไงนะ เธอเขียนสูตรเคมีผิด เธอจบตั้งแต่หน้าประตูเลย โอเคนะคะ อ่ะ ย้อนๆกลับมาบทสอง บอกครูอย่าบ่น หลักการของครูมีแค่สองข้อ ข้อแรก เอาประจุบวก ไว้หน้าประจุลบ เขียนให้หมดเลย ประจุบวก ไว้หน้าประจุลบ ประจุบวก ไว้หน้าประจุลบ แต่ถ้ามีไอออนบวกหรือไอออนลบสักอันนึงเนี่ย มีธาตุมากกว่าสองธาตุต่อกันเช่นอย่างเงี้ย ครูขอให้เธอใส่วงเล็บด้วย อ่ะ ตัวนี้ ซี ยู พี โอ สี่ ใส่วงเล็บด้วย เขียนไป ไม่ต้องเขียนไอออนนะ เขียนแค่ประจุบวกประจุลบตรงนี้ ชุบ ตัวนี้อ่ะวงเล็บ อ่ะ ลืม ลืมขอโทษ ลืมวงเล็บ ขอ ขออนุญาตลบ โห วงเล็บอะ ครูขาววงเล็บเยอะจังเลย เดี๋ยวมันจะไม่น่าเกลียด น่าเกลียดจริง วงเล็บเยอะ ชุบ อ่ะ โอเค บวกนำหน้าลบ เสร็จแล้ว เรามาคูณไขว้กันดีกว่า เปลี่ยนสี สีอะไรดี สีนี้ เขียว เหลืองดีกว่า เหลืองก็จะมองไม่เห็น สีน้ำเงินแล้วกันอ่ะ สีน้ำตาลแล้วอะ ชุบ บอกแล้วเอาอันนี้คูณไขว้ใส่ตรงนี้ เพราะฉะนั้น F ต้องห้อยเลขสอง บี เอ ต้องห้อยเลขหนึ่ง ซึ่งเขียนแล้วจะเป็นเท่ากับ B A F ห้อยสอง โอเคนะ ต่อไปนี้ถ้าเกิดอะไรที่ห้อยเลขหนึ่งครูขออนุญาตไม่เขียนเนาะ ไปเปิดดูไม่ค่อยมีหรอก ใครจะห้อยเลขหนึ่งอย่างเงี้ยในสูตรเคมี อ่ะ อันนี้คูณไขว้มา ชูบ เพราะนั้น S ห้อยสาม ซัลเฟอร์ห้อยสาม เอ แอล คูณไขว้ไปห้อยสอง อืม เอ จี คูณไขว้มา เพราะฉะนั้นตรงนี้ห้อยหนึ่ง ตรงนี้คูณไขว้ไปห้อยหนึ่ง พอห้อยหนึ่งเสร็จปุ๊บ อ่ะมันหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะ เธอเปิดวงเล็บได้เลย เป็น A G N O สาม เปิดวงเล็บได้เลย เพราะอะไร เพราะหนึ่งเมื่อกระจายเข้าไปออกซิเจนก็ยังมีสามตัวเหมือนเดิม หนึ่งเมื่อกระจายเข้าไปไนโตรเจนก็ยังมีหนึ่งตัวเหมือนเดิม ก็เป็นรูปนี้ก็ได้ โอเคไหมอ่ะ ถ้าเป็นตัวนี้คูณไขว้มากลายเป็นเลขสอง คูณไขว้กลายเป็นเลขสอง อ่ะ มันเป็นสองใช่ไหม สองเท่ากัน เขาเรียกว่าอัตราส่วนเท่ากัน ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง กลายเป็น C U P O สี่ โอเคนะคะ อ่ะ อันนี้ คูณไขว้มาห้อยเลขสาม อันนี้คูณไขว้ไปเลขสอง อันนี้ครูเสร็จแล้วนะ ครูไม่เปิดวงเล็บนะ เธอจำไว้เลยนะ P อ่ะคำให้ดูตรงนี้ เปลี่ยนสีละ พี โอ สี่ ตัวเนี้ย กับ พี โอ สี่ ห้อยวงเล็บแล้วใส่เลขสาม มันไม่เหมือนกันนะคะ ถ้า พี โอ สี่ ตัวเนี้ยหมายความมี P แค่หนึ่งตัว O สี่ตัว แต่ถ้าวงเล็บ พี โอ สี่ ห้อยสาม หมายความว่าหนูต้องคูณสามเข้าไปข้างในค่ะ P จะมีสามตัว O จะมีสี่คูณสามเป็นสิบสองตัว เพราะฉะนั้นจำไว้เลยนะคะ ถ้าเลขที่ห้อยเนี่ย เลขที่ห้อยตัวเนี้ย ไม่ใช่เลขหนึ่ง ถ้าที่แบบสารประกอบไม่ถ้าไอตัวที่มันเขียนแบบ พี โอ ต่ออย่างเงี้ย ที่มีธาตุมากกว่าหนึ่ง หนึ่งชนิดอะ เธอต้องใส่วงเล็บให้เขาด้วย โอเคนะ อ่ะ มาต่อ ถ้านี้คูณไขว้ไป ชูบ ตรงนี้จะห้อยเลขสอง คูณไขว้กลับมา อันนี้ห้อยเลขหนึ่ง เพราะฉะนั้นครูเขียนใหม่ ครูบอกแล้วถ้าห้อยเลขหนึ่งไม่ต้องมีวงเล็บก็ได้ กลายเป็นแต่สองต้องมีวงเล็บ N H สี่ N ไม่ N H N H สี่ ห้อยสอง แล้วก็ P O สี่ ธรรมดา โอเคนะคะ วันนี้ครูก็ขอจบเทปที่หนึ่งของบทที่สอง เรื่องพันธะเคมีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ